Three two one
สวัสดีครับ พวกเรา
ซูเปอร์ไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ TADALEESuperThai ครับ
สวัสดีครับ เพลงไทยซูเปอร์ไทยครับ
สวัสดีครับพีนัทซูเปอร์ไทยครับ
สวัสดีครับ NINJASuperThai ครับ
นี่มาพร้อมกับเพลงใหม่
เพลงใหม่
ใช่
ล่าสุด
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับผมก็เพลงใหม่ของพวกเรา SuperThai นะครับ เป็นเพลงเดบิวต์แล้ว ซึ่งมีชื่อเพลงว่า
Run the Show
เอ๊
ทำไมชื่อเพลงนี้
Run the
อะไรนะครับ
ทำไมถึงได้ได้ชื่อเพลงนี้ออกมา Run the Show
อ๋อ เพราะว่าต้องบอกว่าเราสี่คนเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะ กับเพลงเดบิวต์ครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราเองก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดัน Tpop ให้ไปสู่เวทีระดับโลกแล้วก็เติบโตขึ้นในอนาคตต่อไปด้วย เราจึงใช้คำว่า Run the Show ต่อจากนี้ครับ พวกเราเองก็อยากจะสร้างสีสันให้กับวงการ Tpop มากขึ้นด้วยครับ
คือเพลงเนี้ยครับพวกเราตั้งใจว่าเราวางคอนเซ็ปต์เพลงนี้เอาไว้คือ เราต้องการจะโชว์ตัวตนบุคลิกของพวกเราแล้วก็ความเป็น SuperThai ออกมาในเพลงนี้ให้มากที่สุด เพราะว่าเพลงแรกอะ Generate ของพวกเราอะคือเราโชว์ความสามารถไปแล้วอ่าซึ่งเพลงเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนเห็นมุมที่เป็นตัวตนของพวกเราบ้างว่าแบบพวกเราเป็นคนยังไง ซึ่งเราก็เลยทำเพลงนี้ออกมาก็คือ Run the Show โดยที่เราขาย character เลย เพลงนี้จะมีความสนุกสนานครับ มีความตลก มีความแปลก มีความฉีกบ้าๆบอๆทุกอย่าง ใช่ มีความแปลกอยู่ในนั้น ซึ่งก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่เป็นตัวพวกเราอะอืมมันคือแบบ SuperThai คือสิ่งนี้เลย คือเพลงนี้เลย
อ่ะไม่ได้ถามไอ้เสือแต่ละคนความแปลกของเราคืออะไร
ที่เราบอกว่าเออ
เสือตัวแรกความแปลกของเราใน
ความแปลกเหรอครับอ่า
จะดาลี
อ่ะตอนนี้แปลกละเอา
จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ค่อยแปลกหรอกครับ แต่ว่าอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็โดนหล่อหลอม
กลายเป็นแบบนั้นไป
เดี๋ยวนะ เราบอกว่าเป็นสังคมหล่อหลอมตัวจริงเราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นครับจริงๆครับตัวตัวจริงผมเรียบร้อย
คนอื่นเขาต้องพูดไม่ใช่เราพูด คนอื่นก็จะมองเราแปลกไง
เข้าใจไหม
โอเคโอเคเอาใหม่
ความแปลกความแปลกในซิงเกิลนี้ซิงเกิลเดบิวต์เรา
ความแปลกในซิงเกิลนี้ผมว่าอ่าฟังเขาเรียกว่าไงอ่ะตอนที่เพลงเราออกสตรีมมิ่งใช่ไหมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย SuperThai ทำไมรอบนี้ไม่มีดนตรีไทยเลยเนี้ยเราก็มีเขาเรียกว่าไงเรามาใน part ของท่าเต้น ซึ่งถ้า dance performance หรือว่า dance practice ออกทุกคนน่าจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น เรามาในการแหวกแนวก็คือเราเขาเรียกว่าไง infuse ในการแบบ fusion ท่าเต้นแบบเขาเรียกว่าไงดึงดาวอะไร
ไทยสไตล์
เข้ากับฮิปฮอป
เยอะ
อ่า
ทำไมต้องเป็นท่านี้อ่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอดนตรีเราไม่ได้ใส่ดนตรีไทยลงไปในเพลงเหมือน Generate แล้วครับ เราก็อยากจะใส่ความเป็นไทยเข้าไปใน part ของดนตรีเพลงนี้มากขึ้น เราก็เลยคุยกันว่าโอเค อะไรที่เราสามารถใส่ได้อีกบ้างนอกจากแบบว่า character ของพวกเรา มันก็คงเป็นท่าเต้นที่ชัดเจนที่สุดแล้วที่จะสื่อสารให้ทุกคนเห็นว่านี่คือไทยสไตล์อย่างแท้จริงของพวกเราด้วยเช่นกัน
อันอย่างนั้นคือดึงดาวเสือเรา
ดึงดาว
อันไหนอันไหนทำท่าเสือเหมือนเสือของเรา character เราแล้วดึงดาว
character เราแล้วดึงดาว character เรา
เอ้ย
อันนี้ดึงดาวสกาย
อันนั้นของพี่ไทยอันนั้นของพี่พีนัทหรือเปล่าไอเนี้ยอันนี้มันน่ารักเกินไปนะของของคุณคุณต้อง cool กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เออเออ
เอาเอาเอาเอ้ย
เออไม่เป็นไรอีกสามคนก็ต้องทำเหมือนกัน
อ้าว
ให้คนอื่นเริ่ม
เอาเพลงไทยเพลงไทย
อ่ะพี่แทนของเราค่ะความแปลกในของเรา
ครับ จริงๆ ผมน่าจะปกติสุดแล้วแหละเออในในเพลงนี้คือปกติเพราะว่าคนทั่วไปไม่คนทั่วไปเขาแปรงฟันนอกบ้าน
พี่ได้ยินที่พี่สื่อเมื่อกี้นะเขาบอกว่าให้คนอื่นบอก
เข้าไป
ใช่
ไม่เพราะส่วนมากคนที่บอกว่าปกติอ่ะ
จะไม่ปกติ
เออจะไม่ปกติ
ไม่ปกปกติครับ คือแบบคนทั่วไปก็ถือแปรงสีฟันอันใหญ่เท่านี้ แปรงฟันอยู่นอกบ้านเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
เออ
อันนี้ปกติเห็นไหมไม่มีอะไรแปลก
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
ดีช่วยกันดึงสตินอกจากดึงดาว
ทีมงานไม่พอดึงสติด้วยตอนนี้
ประมาณนั้นนะครับก็คือใน เอ็ม วี มันก็จะมีความแปลกความฉีกเหมือนที่เราบอกซึ่งก็สำหรับของผมนะที่ผมรู้สึกว่าแบบมันแปลกที่สุดในในในเพลงเนี้ยก็คือการที่นั่นแหละครับถือแปรงสีฟันอันเท่านี้อ่าพร้อมกับยาสีฟันประมาณนี้ แล้วก็แปรงสีฟันอยู่นอกนอกบ้าน
แปรงฟันอยู่นอก
แปรงฟันอยู่นอกบ้านอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็จะมีความฉีกทุกคนก็แบบเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อะไรใหม่ๆ เป็นรับแดดตอนเช้า
เออไปทำอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยก็คือแปลกแปลกดีครับสำหรับผมผมชอบ part นี้มาก
อ่ะแล้วเนี่ยถ้าเสือของเรา
ดึงดาวเหรอครับ
เออ character เสือของเราแล้วก็ดึงดาว
อุ้ยยากเลยอ่ะ
อืมยากเลยอ่ะอืม
เป็นแต่ดึงหน้า
นั่นแหละเข้าทางถนัดซะแล้ว
คนละใส่หน้าฉันด้วยนะ
ดีนะฉันนั่งตรงนี้นะ
อะไรนะ
คำถามต่อไปครับ
เป็นอะไรที่แบบ
พี่นัทแปลกๆของนาย
ความ
ไม่แปลกแล้ว
เอาแปลกไหม
เอาผมผมแปลกแล้วเหรอครับโอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ของผมของผมมันจะเป็น feel แบบว่าเขาใส่ในใน scene ของผมอะ character มันชัดมากก็คือเป็นเป็นเด็กขี้วายๆใช่ แล้วก็ถ้าถ้าดึงดาวผมผมต้อง keep character หรือว่า
ดึงดาวแบบพี่นัทอะ
ดึงดาวแบบพี่นัทอะ
ดาวผมเหรอครับ
เสือสุดหล่อเขา
ดึงยังไงก็ให้มันหล่อเออดึง
อยากเห็นคนหล่อดึงดาวอะ
เพราะว่าซิงเกิลแรกของเรา character มันหล่อไง
อ่ะอันนี้คนอื่นพูดแล้วนะ
ไวซะด้วย ไวซะด้วย
แสดงว่าพี่นัทยอมรับตรงในซิงเกิลนี้ว่าเราหล่อจริง เพราะว่าตอนแรกซิงเกิลแรกเขายัดเยียดหล่อเราก็
เออ
เป็นเขิน
เออ
มันก็ก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาครับ
ก็พอตัว
ใช่ก็พอตัวก็พอตัวนะครับ
นี่
อ่ะดึงดาวแบบเสือของเราเสือชมพูเราอ่ะเราหล่อสะกิดเพื่อนทำไมได้
อันนี้คุณต้องใช้พื้นที่เหรอครับ
อู้
เออ
ก็ยัง keep character ความแปลกอยู่ดี
ไม่มีความหล่ออยู่คือไม่อยากแปลกมากครับแต่มันแปลกเกิน
อ่า
อ่านี่ดูอ่า
อันนี้
ความแปลกเอาจบอย่างของเรา
จบแล้ว
เจ็บตัวเอาจบแล้วครับ จะบอกว่าเป็นที่คาดหวังของเพื่อน
เออ
พวกพวกคุณมาเหนือผมจะเหลืออะไร เอ่อสำหรับผมเพลงนี้ต้องบอกว่ามันแปลกในหลาย ๆ มิติเนาะทั้งในเรื่องของตัวเพลงด้วยคือ มันเหนือความคาดหมายมากตรงที่ว่าทันทีที่เราต้องอัดเพลงนี้แล้วมันเป็น อี ดี เอ็ม ผมรู้สึกว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเสียงเราอยู่ในดนตรี อี ดี เอ็ม แบบนี้ มันเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างใหม่พอพูดถึง Tpop แล้วอะดนตรีป๊อปมันคือดนตรีที่ ฟังง่ายฟังสบายอายกตัวอย่าง Generate เห็นภาพง่ายสุด อันนั้นก็เป็นเพลงที่ฟังค่อนข้างง่าย แบบฟังได้ขับรถฟังได้แต่แบบพอมันเป็นเพลงนี้ปุ๊บ ร่างกายเรามันต้องขยับด้วยอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบเรามันตื้อตาตื้อตื้ออะไรอย่างนั้น
ร่างกายฉันเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ไหมพี่พี่ๆได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมขออนุญาตขายตรงก่อนเลยก็ แล้วก็เพลงนี้ความแปลกอีกอย่างหนึ่งของมันคือสไตล์ของ เอ็ม วี ครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่มันมันเป็นความตลกแต่มันก็มีความแฟนตาซีอยู่มากพอมากพอตัวเลยแล้วกันก็เป็นอะไรที่ใหม่กับพวกเรามากๆเช่นกันผมรู้สึกว่า นี่แหละคือสีใหม่ของพวกเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหน แต่พอมันออกมามันกลับกลายเป็นว่ามันคือพวกเราในอีกมิติหนึ่งแล้วกันครับ
So amazing
ใช่ประมาณนี้ครับผมนี่คือความแปลกของผมสำหรับผม
และเสือของเรา
ส่วนเสือของผมล่ะครับ
เฮ้ยนินจาต้องทำสองอันเพราะนินจาเป็นเสือแบบ two-tone
เสือ
เสือ two-tone เหรอครับ
เออ เออเอาฝั่งขวาอันนึงฝั่งซ้ายแบบนึงอ่ะ
เออยับ
อ่ะขอขอม่วงก่อน
ขอม่วงก่อนเหรอครับ
หมุนหมุนเก้าอี้มาหมุนเก้าอี้หมุนเก้าอี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งม่วงฝั่งม่วง
ขอม่วงก่อนเหรอครับ
เนี่ยฮะฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วง
ฝั่งอันนี้ฝั่งม่วงนะครับ ฝั่งม่วงอ๋อวันนี้เอาวันนี้เอาไอ้ตัวเล็กมาด้วย นี่ ทุกคนเอาตัวเล็กมาด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวถือถือไว้ให้ถือไว้ให้
นี่อันนี้เอาเราเอา
อ่าพลิกพลิกมาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้กันเอาหน้าฝั่ง
ฝั่งม่วงฝั่งม่วงก่อน
เอาขอม่วงก่อนใช่ไหมครับ โอเค
ฝั่งฝั่งม่วงนะครับ
โรงแรม
ดึงดึงดัน
เอาจริงนะครับ
เออ
ม่วงเริ่ม
อันนี้คือยังไงอธิบายด้วย feel ไหน feel ไหน
เพราะว่าคนอย่างฉันน่ะ
มาแล้ว
SuperThai อ่ะ จะอยู่ในสายเลือดของทุกคนต่อจากนี้ยังไงล่ะ เพราะว่าพวกเราน่ะ
ยาวซะด้วย
แตกต่าง แต่จะบอกให้รู้เอาไว้นะ ว่าพวกเรานี่แหละ
เป็นเสียงเดียวอ่ะ
คุยกับใครวะ
จะ Run the show ต่อจากนี้ยังไงล่ะ
เออพี่พี่จะถามเหมือนกัน
คุยกับใครวะ
เออ สื่อสารกับใคร
สีม่วงเอ๊ะ
สีม่วง
สัมผัสได้
อ๋อ
ใช่
คืออ๋อพูดกับอีก side หนึ่งของตัว
อ๋อ
เป็นอีก side หนึ่งของ
เอง
อ๋อสัมผัส
อ่
ตัวเอง
ได้สัมผัสกันเอง
า อ่ะงั้นหน่อยขอดูฝั่ง
อ่ะปุ๊บ
อ่ะใคร
ขาวหน่อย
หันฟังหันฟัง
จะมาหมุนมาอ่ะ
หันหันฝั่งหันฝั่งหันขาว
ขอดูฝั่งขาวหน่อยปึ๊บฝั่งหันฝั่งฝั่งขาว
อืมขออนุญาตยืนนะครับ ต้องเก็บหมดไหมไม่รู้ ขอยืนก่อนเลยสามสองหนึ่ง
เออ
โอ้โอ้ดึง ดึง
เออไม่ได้
อ๋อ
เอ้ยกลับมา
โทษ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 
โอ้ย
ประมาณนี้เสือผมมีสองด้านคร
จริงๆด้วยความที่เราแปลกด้วยกันทั้งสี่คนมันเข้าใจในความ
ับ
เออนะวันนี้มันเข้าใจไหม
ทุกคนอันนี้
ไม่
ในความแปลกของเราพวกเรา
อันนี้คนอื่นก็พูดนะว่าเราแปลก
ไม่ถึงเข้าใจว่ายังไงนะครับ
เข้าใจกันเองไหมหรือว่ายังไง
ก็ คิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าใจกัน
ค่อนข้างจะทัน
ทำไมถึงใช้คำว่าคิดมากว่า
ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ทันกัน
ค่อนข้างจะทันกันขึ้นเรื่อยๆอืมจากวันแรก
ทันกันขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ผมก็เบางานลงเยอะ พี่ๆก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ย
โอ้
ใช่
เขาเริ่ม
ทุกวันนี้เขาเริ่มแบบโดดเด่น
แผงฤทธิ์นี่
แปลว่าแปลว่าคนเริ่มต้นความแปลกเป็น
คือเราเหรอ
ก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ
ไม่แต่มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวไงคุณ
ก็ ไม่ก็ดูจากที่เมื่อกี้ดึงดาวของนินจาแล้ว ทุกคนน่าจะพอคำนวณได้อยู่เนาะ
ก็พวกก็พวกคุณมาเหนื่อยแล้วผมก็ต้องไปอีกปะ
ฉีกไปฉีก
ต้องฉีกต้องฉีกต้องฉีกหน่อย
แต่เนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไร
อืม
เอาจริงเหมือนเนื้อหาเหมือนเป็น introduce SuperThai ครับ แล้วก็เป็นเหมือนความเขาเรียกไงอ่ะ
ต้นแขวใกล้ฉัน
ต้นแถวไกลฉันเออไม่ได้จะโม้ดูไว้เลยรู้ไว้เลยของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
อ่าใช่
ไม่ต้องพูด
We
We are
เยอะ
are super Thai
super Thai you know อา
ซุปเปอร์ไท ยเอ่ อ
ก็ไม่ได้ขี้อวดครับแค่ผมมันมันมันเป็นด้านเดียวเฉย
อืม
ใช่
ใช่แต่ว่า story จริงๆที่อยากเล่าในตัว เอ็ม วี ก็คือพวกเราพวกเราเด็กสี่คนอะจริง ๆ เราก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละ แต่ว่าด้วยความที่เรามีความฝันเหมือนกัน เราก็เลยมาอยู่เหมือนเป็น feel มาอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมีกุญแจพิเศษตกลงมา
อืม
โอ้
มันเปรียบเสมือนโอกาสของพวกเราครับ พวกเราก็เลยลองใช้มัน แล้วก็เข้าไปในความฝัน แล้วสรุปว่าเป็นความฝันที่มันเหนือจินตนาเหนือจินตนาการใช่
เขาเรียกว่าเราได้ลองสิ่งใหม่ๆหลายๆ
ใช
ใช่
อย่างกุญแจ
่
เป็นเหมือน
พาเราไปหลายๆที่
กุญแจปลดล็อกประตูที่แบบพาเราไป
ประตูไปไหนก็ได้
พบเจออะไรใหม่ๆใช่
ใช่
คล้ายๆคล้ายๆประตูไปไหนก็ได้
ครับผม จนสุดท้ายเราก็กลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็
ปะ
ต้องต้องดูครับ ถ้าถ้าทุกคนได้ดู เอ็ม วี แล้วอะจะเห็นว่าตอนสุดท้ายอะกุญแจมันยังมีไฟเหลืออยู่
อืม
ซึ่งมันก็คือโอเคเราจะเริ่มเดินตามฝันแล้วนะ เรากลับมาในโลกความเป็นจริงละ
อย่าง spark
ยัง spark อยู่
ใช่ spark เลยเอาแล้วไง
มันก็เลย
เธอก็แรงไ
เธอก็แรงไป
นี่
ป
everything have the gimmick นะ
ในเอ็ม วี อะพูดถึงลุคหน่อยลุคที่ปล่อยออกมา
โอ
โอ้มีห้ลายลุคให้เลือกดู
ใช่
มันมันถ่ายทอด
คือเราเลือกเองเหรอหมายถึงว่า
เป็นการ อ่าอันนี้ใช่อวกาศคือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเราเราก็ระดมคอนเซปต์กับ
อ่าใช่
นักรบเลย
พี่ที่ทีมงาน
นักรบ
ระดม
อย่างอย่างอ่ะอย่างชุดที่ทุกคนเห็นอันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าพวกเราต้องการที่เราจะฉีกแล้วเราจะหลุดโลกใช้คำว่าหลุดโลก
หลุดโลก
ซึ่งใน เอ็ม วี เนี่ยเราก็จะโผล่กันที่ดวงดาว
เต้นบนอวกาศ
ใช
อวกาศ
่
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่าเป็น feel เหมือนหลุดหลุดโลกแล้วครับ อันนี้คือชุดแบบอวกาศอยู่นอกโลก
ใช่
จริงๆยัง
เป็น
ใช่
ไม่เต็มชุดนะ ของเต็มต้องมีหัวอันนี้ด้วย
ใช่
ใช
เพราะว่า
่
ผมไปถ่ายที่ดวงจันทร์
อื
ใช่
ม
แต่มันดูเข้ากับเราสี่คนดีเนอะ
ครับผมว่าพอตัวเลย
อยู่อยู่แล้ว
มัน มันเป็น astronaut suit ในเวอร์ชันของพวกเรา SuperThai
ใช
เออ
่
ซึ่งมันก็แบบเท่แล้ว
เท่
ใช่ครับ
ก็สดใสในเวลาเดียวกัน
ก็ลุคนี้เป็นลุคที่ปล่อยออกมาเราเราปล่อยออกมาเป็นคอนเซปต์แรกเนาะที่ปล่อยออกมาเลยคือเราต้องการให้ทุกคนเห็นความเท่ก่อนพอพูดถึง SuperThai ปุ๊บทุกคนจะแบบเฮ้ยเท่
เออ
ลุคแรกปล่อยมาเท่แน่นอนเพลงสักพักลุคสองปล่อยมาปุ๊บอ้าวชุดนี้
นี่ชุดนี้
อ่าสดใสใช่ไหม
อ่าสดใส
น่ารักเลยอ้าวคิด
ก็เลยเป็นแป๊ดๆเลย
เป็นแบบสปอร์ตนิดนึงอ่า
ดูไม่ถูกเลยใช่ คาดเดาไม่ได้แต่พอตัว เอ็ม วี ออกมาแล้วมันก็มีความแบบอ่ะเราก็เอาทั้งสองสิ่งเนี้ยทั้งสองสไตล์เนี้ยมาผสมผสานกัน
มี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 อีกชุดหนึ่ง
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งด้วย
ใช่ มีอีกชุดหนึ่งด้วยซึ่ง
เป็นชุดที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของแต่ละคน
ใช่ อืม
อืม อันนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นชุด character
ใช่
อันนี้จะเป็นชุดบอกแนว street
อืม
อ่า street sport นิดนึง แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นชุด character ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช
ซึ่ง่ ในในส่วนของชุดที่สามเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรชุดที่ อยู่ใน โซนของตัวเอง
ใช
อืม
อ่าใช้
่
อืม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 
คำว่าอยู่ในโซนของตัวเองพื้นที่ของตัวเอง
ก็คือ part ใคร part มัน
ใช่ครับใช่ครับเป็นแบบเหมือนแต่ละคนแต่ละสไตล์ของตัวเองที่อยู่ใน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช
part ของตัวเอ่ง
เห็น เอ็ม วี เพลงนี้ไปไกลถึงประเทศจีนเลยนะครับ
เออทำไมต้องไปแข่งกับ
อ่า อืมเป็นเรื่องของ production ด้วยครับที่เราที่เราคุยไว้เพราะว่าพูดตรงๆว่าแบบทางเอ่อประเทศจีนเนี่ยเราก็รู้ว่าแบบประเทศเขาเด่นเรื่อง
ใช่
ซี จี ด้วย แล้วเราอ่ะคอนเซ็ปต์เราต้องการที่เราจะหลุดโลก เราต้องการ
ใช่
ซี จี เราต้องการ Visual Effect เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็เลยเลือกไปถ่ายทำที่นู่นเพราะว่าเราต้องการ production ที่มีความสามารถเรื่องแบบการทำ ซี จีตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ลอง อีกอย่างก็คือเหมือนเขาเรียกว่าเราก็อยากลองอะไรใหม่ๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ก็เรียกว่าเปิดประสบการณ์ของเราแล้วกัน
ใช่ครับ
ในการทำ
แล้วไปไปถ่ายที่นู่นเป็นไงบ้างข้างหลัง
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
โอ้
ดุเดือดอยู่เหมือนกัน
สนุกนะฮะ สนุกมากๆโคตร
ซิ่งครับซิ่ง
ซิ่ง
ซิ่ง
มันซิ่งเหมือนเดิม
ซิ่ง
โคตรซิ่ง
สนุกสนุกแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าที่แน่นอนอย่างนั้นคือซิ่ง
ซิ่ง
ซิ่งมาก
ใช่
คือต้องคือเพราะว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นต่างสถานที่เนาะมันเป็นที่ต่างประเทศมันทำให้เราต้องแบบว่ารูปแบบการทำงานอากาศสภาพต่างๆมันก็เลยแบบเราจำเป็นเราจำเป็นต้องปรับตัวให้เร็วที่สุด
ใช่
ใช่แล้วก็แบบว่าโคตรซิ่งอีกแล้วซ้อมสามวัน
ไปถ่ายเลย
ไปถ่ายเลยอีกแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เตรียมตัวนะพวกเราทุกคนเตรียมตัวทุกฝ่ายเตรียมตัวกันอย่างดี
เดี๋ยวไม่มีใครถามเลย
ไม่มีใครว่าอะไรเลย
กังวลไม่ได้ไม่ได้ร้อนตัว
เฮ้ยแกแกก็ว่าไป
แกก็ว่าไป
ไม่มีใครว่าอะไรเลย
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบอ่ะทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมอย่างดีแต่ว่าด้วยความที่ว่าระยะนั้นอ่ะเราก็โปรโมทเพลง Generate ด้วย
ใช่
เราเราค่อนข้างใช้เวลากับ Generate เยอะมากๆแล้วพอมา Run The Show ปุ๊บเราก็เลยต้องมาแบบอ่ะจริงๆมันก็เสร็จนั้นแหละแต่เราก็มาเติมเติมประกอบประกอบจนสามวันสุดท้ายด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
พอไปนู่นก็เหมือนที่บอกซูเปอร์ไทยมี miracle เสมอ
อืม
วันนั้นฝนก็จะตกถ่ายเสร็จซีนหนึ่งปุ๊บสั่ง cut ฝนตกบุ้ม
คือพอดีแบบพอดี
เฮ้ยดีนะ
พอดีครับ
ล้างซีนล้างซีน
มากๆเลย
ล้างซีนพอดีใช่
ใช่ คือแบบคัดปุ๊บตกปั๊บวิ่งหนีเข้ามาอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
คือเราไม่ได้มีแบบอะไรก่อนมาทำพิธีอะไรก่อน
อ๋อลืมปักตะไคร้ครับ
ไม่
พี่ครับเอาเอาจริงนะครับ
ไม่ที่จริงมีตะไคร้ขายเหรอ
อ๋อจริงๆพกไปในกระเป๋าเดินทางครับ
อ๋อแสดงว่าเรารู้เราศึกษาสกิล
เอาผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น
นี่
ไม่ได้ทนายอย่านะเปิดประเด็นนะ
เอาแล้ว
เอาจริงนะ
ไม่ได้ถาม
พวกเราสี่คนอะตั้งแต่เริ่มทำงานในในรูปแบบวงนี้มาเรายังไม่เคยไปไหว้พระร่วมกันเลย
เออ
อันนี้เป็น
ไม่เคยมูเลยเหรอ
เป็นสิ่งเดียวที่นัดกันมาตลอดแต่ว่าเราไม่เคยได้ทำเลย
พูดกันบ่อยมากพวกเราแบบไปไปทำบุญกันไหม
คือ ใช่ใช่
ไปทำบุญกันไหม
ไปไปมันเหมือนมันเอ๊ะ
ตอนนั้นเหมือนเหมือนจะสำเร็จแต่ก็มีคนหนึ่งหายไปพอสามคนมาปุ๊บหนึ่งคนไม่ว่างสองคนว่างสองคนไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นที่อะไรแล้วตอนนี้
น่าจะเป็นที่พวกเรานี่แหละ
ใช่เป็นที่พวกเรา
แต่ว่าพอเพลงเดบิวต์ปล่อยมาเราก็ตั้งใจว่าอยากไปมูเหมือนกัน
อืมสักหน่อยสักหน่อยเนาะ
โดยปกติในสายนี้ใคร
ไหนๆก็ใช้ชื่อนี้แล้ว
ใครใครใครเชี่ยวชาญบ้าง
เออ ใครเป็นแกนนำ
เอาจริงมันน่าน่าจะคนละรูปแบบ
อืมคนละรูป
ใช่
คนรูปแบบเลย
แบบไหม
หมายถึงว่ามีมีหลายศาสตร์
คือเอาแบ่งก่อนครับคือ ไม่ตรงตรงนี้ ผมเป็นคริสต์กับ
โอเค
อ๋อ
ธาดา
โอเค
อ๋อโอเคอ่ะ
อันนี้เป็นพุทธ
อ่ะ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เออว่ะใช่ ใช่
อ่ะเรานั่งเราแบบอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย
พุทธพุทธ ผมผมเป็นคริส
เมื่อกี้เป็นคนเดียว
เมื่อกี้คนเดียว
ไม่แต่แล้วแล้ว แต่ผมไม่ผมก็จะพูดว่า ผมเป็นคริสที่ไหว้พระได้
อ๋อ
แล้วผมก็ไปไหว้พระกับสามคนนี้มาแล้ว
อ่า
ใช่
เออ
แต่นี่ไม่อยู่
ใช่ครับ
แล้วพอวันนี้อันนี้มาชวนจะไปปุ๊บ
ซึ่ง
นี่ก็ไม่ว่าง
ไอ้นี่ไม่ว่าง
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ยได้มันเป็นมัน
มันก็เป็นอย่างนั้น
อ่าอ่าสมมติสามคนมีแนวทางเป็นยังไง
เป็นอะไรประมาณนี้แหละครับ
เอาแบบไทยจ๋าเพราะว่าเรา
เออ
เออเอาเป็น
ใครจัด
แสดงความเป็นไทยซิงเกิลต่อไปต้องแบบว่า
เออ
เออเทวสัมพันธ์เทวสัมพันธ์
ชู
ถ้าในถ้าไทยในสไตล์ของผมอะการพูดถึงการแบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คือ ผมเป็นคนอย่างนี้ ผมเชื่อในเรื่องของการกระทำมากกว่า ถ้าสมมติว่าเราโฟกเราตั้งใจเราเราอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อในสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากนั้นมากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาแต่ว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยไหว้พระ แต่ผมจะไหว้พระในบ้านมากกว่า คือพ่อกับแม่ใช่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่อยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ยังรำลึกถึงเขาเสมอในทุกๆการกระทำที่ผมทำแล้วก็อยากให้เขาอวยพรพวกผมทั้งสี่คน แล้วก็วง SuperThai ให้ ให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีสติปัญญามากพอที่จะแก้ปัญหาในทุก ๆ อย่างได้ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตหวังว่าเราสี่คนจะยังจับมือกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือผม
แปลว่า แปลว่าทุกๆวันอยากจะบอก
ใช่
แม่
อย่างอย่างวันนี้เดินสื่อผมก็จะยกมือไหว้ก่อนออกจากบ้านว่าแบบพ่อครับแม่ครับวันนี้ผมมีเดินสื่อวันแรกนะ กับเพลงเดบิวต์ของพวกเรา SuperThai เพลง Run The Show ถ้าพ่อกับแม่อยู่น่าจะชอบยังไงก็อวยพรให้วันนี้ราบรื่นให้ผมหน่อยนะ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ของผม
แล้วพวกพี่นัทนะคะ
พี่นะครับ
เนี่ยเป็นแบบ
ของผมเหรอครับ
เทวสัมพันธ์ยังไงบ้าง
โอ้มูเยอะอยู่นะครับ
มูเยอะอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าที่บ้านก็ชอบมูเหมือนกันแบบว่า พระอาจารย์นู้นพระอาจารย์นี้แต่ว่าหลักๆเลยของผมก็คือจะเอ่อนับถือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งแล้วกัน
จริงๆจริงๆพูดได้นะพูดได้นะพูด
พูดได้นะพูดได้
ก็ก็ผมผมเป็นคนที่นับถือพญานาคแล้วก็ครอบพญานาคอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น
ได้พูดได้
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากพาพี่ๆแบบ กลับบ้านไปที่นครพนมแล้วก็ไปปีนเขาไปไหว้นาคีนาคาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ใส่กัน
อืมอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่นัทมาคุยกับพี่เขานะ
เออ
ได้ครับ
ของผมเป็นลูกผสมนิดนึงครับ
ลูกผสม
อ่า
ลูกผสมนิดนึงคือคุณพ่อเป็นคริสต์แม่เป็นพุทธ
เออ
อ่าผมถือบัตรประชาชนเป็นคริสต์แต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกผสมก็เลย
ทำทั้งหมด
ทำหมด ทำทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ไหว้พระบ่อยเหมือนกันไม่ได้มูอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่เอาง่ายๆก็คือเหมือนในโฮกบิวเลยครับทำอะไรก็ได้ขอแค่เป็นคนดี แล้วเราก็ไหว้
อืม
เรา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 ประมาณนั้นครับ
เก่งเนาะโยงเข้าหกปีได้
เออโยงเข้าห้อง
ขายของ
ขอแค่เป็นคนดี
feel feel นั้น ผมไม่ค่อยมูเท่าไหร่ไม่ค่อยมูเท่าไหร่
อ่าของผมผมว่าของผมจะค่อนข้างคล้ายนินจา
อืม
ที่ ตั้งแต่เกิดมาผมเป็นคนไม่เคยดูดวงเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าผมไม่ได้แบบเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าไม่ได้แบบ ปุ๊บเอ้ยมูร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลบหลู่ผมก็ยังสวดมนต์ผมก็ยังอะไรอยู่แต่ว่าก็นั่นแหละก็เราก็ไหว้พระในบ้านก็คือปาหมาก็ มีอะไรก็จะแบบเออป้ามาอย่างนี้ป้ามาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเชื่อในการกระทำว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราจิตใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์มันก็จะดีตามมา ใช่
E N F P
เอ้า
ใช่
E N F J
ใช่ใช่ใช่ซึ่งนั่นแหละครับก็ นะโมนะโมแล้วก็โอเคแล้วครับสบายใจ
อ่าล่าสุด
เมื่อคืนเห็นว่า
เมื่อคืน
ทำอะไรกัน
ประกาศ
อ๋อ
อ่า
เมื่อคืนคือการไลฟ์สดแล้วก็ประกาศการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของพวกเรา SuperThai นะครับ
และก็ประกาศสำคัญก็คือชื่อ
ชื่อแฟนดอม
แฟนดอมใช่
ชื่อว่า
คับบี้
ครับบี้
คับบี้
ครับ
คับบี้
คับบี้
C U B B I E S ครับผม
C
บี
ครับบี้
U
คับบี้
yes
B
ใช่ครับ
I
I E S
E S อ่า
ใช่มันมาจากคำว่า cub ที่แปลว่าลูกเสือครับ คือพวกเราเป็นเสือ แล้วพวกเราเปรียบแฟนคลับของเราเป็นลูกเสือ
เป็นกองทัพ
แต่ว่าด้วยความที่เขามีหลายคน เดี๋ยวกลัวเขาน้อยใจอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเติม B ตอนแรก ตอนแรกเติม B Y ไปก่อนครับ แต่ว่า
ตอนแรกเป็นคับบี้
มีหลายคนก็เลยโอเคเปลี่ยน Y เป็น I E S
ใช่คับบี้
มีหลายคนคับบี้ใช่
เป็นแบบกองทัพลูกเสือเป็นแก๊งลูกเสือ
กองทัพลูกเสือ
คือมันฟังดูน่ากลัวนะพอพูดว่ากองทัพแล้วพูดต่อท้ายลูกเสือ
ใช่
เป็นแบบ
หน้าเกรงขาม
ภาพภาพลูกเสือเดินมาพร้อมกันหนึ่งร้อยตัวเอง
เออ
เดินยังไงนะขอขอท่าเดินนะ
ทำไมเดินไง
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวนี้นินจาเบางานแล้วเนาะมีคนเล่นแทนแล้ว
ผมเริ่มสบายแล้ว
โดดเด่นวันนี้โดดเด่น
โดดเด่น
ซึ่งซึ่งพอประกาศแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้างคะได้มี feedback บ้างไหมคะ
นี่
อ่า feedback แรกเลยนะครับ ก็คือแฟนคลับเขียนชื่อผิดกันเยอะมากเลยครับ
เรียกผิดกันละนาวเลยจ้า
ตำรวจพาดาลงครับ
นะครับตำรวจลงนะครับผมก็เขียนชื่อกันผิดก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราต้องประกาศอีกหนึ่งครั้งว่า
ตำรวจธาดาลง
C U B B I
I E
E S อ่าเขียนได้ถูกต้อง
S
ฮับบี้
นะครับผมครับบีนะครับ ไม่ใช่
คัปปิส
กะปิ
ไม่ใช่
คัปเปนิส
ไม่ใช่
คัปนิส
ครับนี่
คับบี้นะครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็ไม่ใช่กะปิด้วย
จริงๆมันมีเถียงมาก่อนที่มันจะออกมาเป็นอันเนี้ย
คับบี้
โอ้โห
วิธีออกเสียงกับตัวอักษรที่ต้องเขียนกันน่ะ
คือต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆ ชื่อเนี้ยเราคิดกันนานมากแต่ว่านานมากๆ เราคิดไปล้ำลึกถึงขั้นที่ว่าแบบ เราเอา alphabet แต่ละตัว มานั่งแบบหาความหมายสมมุตินะครับแบบ C C มันแปลว่าอะไรได้บ้าง
มานั่งหาความหมายแต่ละตัวด้วย
U
คิ้วอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราหากันเยอะมากแล้วเราก็หาความหมายมาเยอะเป็นหนึ่งร้อยชื่อได้มั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามาลองเรียกอ่ะเหมือนสมมติว่าเราจินตนาการภาพ generate ภาพว่าเราอยู่ในที่ที่มีแฟนคลับอยู่แล้วเราตะโกนเรียกชื่อเขา
ใช่ ใช่
เออว่ายังไงครับตึ๊ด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 ชื่อมันยังไม่
ใช่
ไม่ใช่อ่ะมันยังไม่เข้าปากมันยังไม่ใช่จนสุดท้าย เราก็เลย back to basic
ใช่
กลับมาอะไรที่มันดู
น่ารัก
ง่ายๆ น่ารักน่ารักไหมครับ ลูกเสือเฮ้ยทำยังไงให้มันน่ารักขึ้นคับปี้คับปี้เอ้ยมีหลายคนคับ
คับบี้
ฮับบี้
ปี้
ใช
โอเค
อ่ะงั้นลองเรียกสิ
่
อ่ะไม่งั้นสอนสอน
เรียกลอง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 เรียกลองเรียกยังไง
อธิบายอธิบายวิธีการสะกดก่อนแล้วก็สอนวิธี
ทีละคน
อ๋อต้องทีละคน
การเรียกออกเสียงสำเนียง
อ่ะ
ทีละ
อ่ะอัน
พี่
คน
ทีละคนเป็นสไตล์
พี่พี่ตดากับพี่ไทยอธิบายวิธีการเรียกชื่อกับออกเสียงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวการออกเสียงจะให้พี่พินัทเป็นคนเรียก
ไม่ขอขอ
เมน
ภาษาเนี่ย
ขอทีละขอแต่ละคนเนี่ยเรียก
อ๋อได้ได้
ไล่ไปเลยอะไรไปเลย
โอเค
อ่ะเวลาเรียกเวลาเรียก
วิธี
เรียกแฟนคลับของแต่ละคน
อ่า
สิ่งที่แข่งขัน
ใครก่อนพี่ธดาก่อนละกัน
อ่าของผมนะครับอ่าเน้นอีกทีนะครับ C U D B I E S Cubbies baby
เออ
อ้าว พี่ไทย
มาแล้วพี่เพลง
ผมเล่นมุกซ้ำได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้มันครั้งแรก
ครั้งแรก
โอเค
ครั้งแรก
เออ
อ่ะ
แต่ถ้าเราซ้ำเราก็จะโดนล้อไปตลอดครับ
เออ
อ้าว อันนี้คนอื่นพูดนะ
ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
อ่ะอ่ะเล่นพี่ไทยเลย
ถือว่ายอมโดนล้อนะ
ครับพี่ครับหมี
โหแล้วของผมว่า
อ่ะพี่ยันก่อนอ่ะ
เก็บพีนัทไว้ก่อน
โอ้
นินจา
ยังคิดไม่ออกเลยปกติเรียกเขาว่าอะไรอะ
ไม่ ไม่ เพราะว่าถ้านินจาเล่นใหญ่แค่ไหน
พีนัทที่ใหญ่กว่าเออ
ทีมนั้นจะต้องไอ้นี่กว่า
นินจา
ไม่งั้นพี่นัทก็ต้องปิดท้ายสายหล่อเหมือนเดิม
จังหวะนี้แหละ
เออ
นะ
จังหวะนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
ได้เวลา
ได้เวลา
ผมต้องทำยังไงอะ
เอาเราเป็นคนท้าทายเขาเองลงมา
ได้เวลาที่น้องจะเฉิดฉายแล้ว
เออ
นินจาขอลิปเป็นรันได้ปะ
ท้ออะพอมาทำนี้
ทำดี
โอเค
มามา
สไตล์ผมนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
คา บีสคาบี
อ่า
ไม่สงสารในด้อมเลยเนอะ
ไล่สเกล
อ่านี่ไงเรามาอ่า
อ่า
เออรบกวนพี่ๆถอยไมค์ออกไปสัก
ไม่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 
ไม่เราเราจะไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ไม่ พี่นัทลุกไปตรงนั้น
พี่นัทไปยืนตรงนู้นเลย
พี่ไปนู่น
เออเออไปตรงนั้น
ไปนู่น
ขออนุญาตเสือนะครับ
อ่าถอยไปหน่อยอ่าโอเคโอเค
ตัวนี้เขามา advance อยู่แล้วทุกคนครับพี่ผมได้ฉายาว่า visual แห่ง T-pop ก็จริงแต่เขามีอีกฉายาหนึ่งที่พวกเราตั้งให้คือ High Note Chest Voice
และนี่คือ
High Note Chest Voice แห่งประเทศไทยพีนัท
มองมองมอง
พี่นัทพี่นัท
มองตรงนี้ครับพี่อยู่ตรงนี้เรียกเรียก
พี่ต้องมี pose ด้วยต้องยืน pose ท่าด้วย
พี่นัทต้อง
pose ท่า
โอเคไป
หนึ่ง
กางขาอีกนิดนึงกางขาอีกนิดนึงเออ
อ่ะ
ทำหน้าเคร่งขรึมหน่อย
ไป
โอ้
ขอโทษครับ
แล้วก็เป็นปัญหาพอกูในอนาคตอีก ขอบคุณมากมาก
ไม่
คืออันนี้ไมค์เนี่ยตั้งอยู่ชั้นสองก็ก็ก็ได้ยินนะครับ
ขอโทษครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เรียกแบบนี้ แฟนคลับ จะตกใจไปเลย
เป็นเป็นการเป่าประกาศนะครับเป่าประกาศ
ใช่ก็ถึงเวลาจริงเราก็คงไฮๆประมาณนี้แหละ
นี่คือเสียงคำรามที่ดังที่สุด
ใช่
ประมาณนี้ครับผม
เป็นเสือปอดใหญ่
อ่ะหลังจากเพลงนี้ลูกเราจะมีแบบว่า
หลังจากนี้มันจะต่อไปมันจะต้องวางคอนเซ็ปต์ความเป็นไทยยัง
ต่อไปยังไงบ้าง
อืม
ไงอะไรยังไง
ความซุปเปอร์ไทย
เพราะว่ามันจะต้องมีจุด ตามคอนเซ็ปต์ชื่อวงของเรา
ก็จริงๆแล้วอย่างอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าพวกเราไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับยังไงเราก็จะมีโปรเจกต์หลังจากนี้มาอีกเรื่อยๆให้ทุกคนซึ่งก็ ไม่ใช่แค่เพลงเราจะมีทั้งรายการวาไรตี้หรือเอ่อจะมี Behind the Scene มี Super Cam ที่ทุกคนเคยได้ดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ รวมถึงตัวเพลงเนี่ยเราก็ยังยึดสิ่งเดิมก็คือ ยังไงก็ตามเราจะเป็น SuperThai แบบนี้แหละเราจะไม่เปลี่ยนไปใช่แล้วเราก็จะคงคอนเซปต์ของชื่อ SuperThai ออกไปในทุก ผลงานหลังจากนี้ครับผมก็ยังไม่
ใช่
spoil อะไรเยอะเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าพวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีเนาะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆผลงานหลังจากนี้ครับผม
spoil เยอะก็ไม่สนุกอะเด้
ใช
เออ่
ใช่
แต่ต้อง spoil นะเพราะว่าอีกงานหนึ่งงานใหญ่
อุ้ย
ที่พวกเรากำลังจะได้ไปร่วม ร่วมร่วมร่วมงานนี้ด้วยก็คืองานอะไรครับ
อ่าเว่ยป๋อ Cultural Exchange Night สองพันยี่สิบห้า ครับ
เน่
ใช่จอยแล้ว
อืมซึ่งก็โชว์นี้พวกเราเราเรามีส่วนร่วมในโชว์ด้วยเนาะก็ขอบคุณมากๆที่เราแบบเชิญเราไปร่วมโชว์ในงานนี้เพราะว่าพวกเราตื่นเต้นมากแบบว่าเราเห็น line up ที่ออกมาแล้วเราแบบ
มีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่
ว้าว
ใช
ใช่
เบอร์ใหญ่
มี่เราไปอยู่ในนั้นด้วยก็แบบพวกเราก็ทำเต็มที่มากๆให้พี่นัท spoil ดีกว่าว่า
อ่ะอ่ะพี่นัทมา
ว่ามันเป็นไง
ผมเหรอครับ
ออกแนวโยนแล้ว
โอเค
โยนเลย
เอาจริงมันก็ก็จะมีเอาจริงมันก็บอกได้เนาะเพราะว่า เราก็มีสองเพลงแล้วตอนนี้คือเพลง pre debut กับเพลงเดบิวต์เรา ทุกคนก็จะได้เห็นเพลงเดบิวต์เป็น performance สดๆจากพวกเรา จากที่ทุกคนยังไม่ได้เห็นเต็มๆใน เอ็ม วี เนาะก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัว dance performance หรือ dance practice เนี่ยจะออกมาก่อนที่เราจะได้ไปโชว์ในงานหรือเปล่า แต่ก็ถ้ายังไม่ออกก็คุณก็จะได้ดูสดๆในหน้างานวันนั้นเลยครับผม แล้วก็เอาจริงก็มีเซอร์ไพรส์แหละแต่ว่าถ้าบอกมันก็จะไม่ใช่เซอร์ไพรส์
อ่า
อ่าก็ยังไม่บอกละกัน
อาจจะเปลี่ยนลุคอะไรกันหรือเปล่านะ
คุณครับคุณนี่ก็พูดเกินไป
ไม่ผมแค่ยกประเด็นที่มันน่าสนใจขึ้นมา
หรือว่าแบบต่อให้
รอ
dance performance ที่แบบวิดีโอที่ปล่อยออกไป
เออ
เฮ้ยของจริงมันจะเหมือนกับในคลิปหรือเปล่านะ
อุ้ย ได้
บ้า
อ้าวไปไหนแล้ว
มันจะมี
รู้สึกอากาศค่อนข้างร้อน
ด้วยค่ะ
มันเมื่อยแขนนิดนึง
ไม่แขน
เอา
ไปครับ
ก่อนจะไป
จ๋า
ฝากเพลง Run the Run the Show ด้วย
Run the Show โอเค SuperThai เปิดแผงจ้า
ฉันคนแรกสินะ
ไปครับคุณ
เชิญเลยครับ
โอเคครับทุกคนพวกเรา SuperThai นะครับเพิ่งปล่อยเพลงเดบิวต์ไปสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองครับผม ชื่อเพลงว่า Run the Show ครับผมก็สามารถไปฟังเพลงของเราและดู เอ็ม วี ของเราได้ทุกๆ streaming platform เลยเพียง search คำว่า SuperThai Official ครับ
อ่าแล้วก็พวกเรามี Dance Challenge ด้วยนะครับผมก็ฝากทุกๆคนนะครับไปเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปเต้นตามนะครับทางง่ายมากๆ ทุกคนสามารถเต้นตามได้พี่ๆสื่อตรงนี้ทุกคนก็สามารถเต้นได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเต้นแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับติด hashtag superthai underscore official แล้วก็เอ้ย
เฮ้ย
superthai underscore run the show อ่าแล้วก็ SuperThaiDebut ครับผม
ขอโทษครับยังใหม่อยู่ครับขอโทษครับ
แฮชแท็กเพิ่งมาเมื่อวานครับเออมีมีมือมือนิดหนึ่ง
แล้วก็ขอขอบคุณไปยัง Bravo บี เค เค นะครับที่อวยพร
ใช่ครับไอเดียไลฟ์
ใช่แล้วก็ที่นี่ด้วยที่นี่ด้วยที่ จัดสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เราบวกกับสิ่งนี้
ไอเดียไลฟ์
ใช
สิ่ง่นี้
นี่นะครับ
สวยงามมาก
สวยมาก
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับผม
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมีภาพแปะอยู่แบบนี้ใหญ่โตมาก
เออ
และหวังว่าจะมีภาพพวกเราขึ้นอีกหลาย ๆ ที่เลย แล้วก็ขอบคุณที่นี่มาก ๆ เช่นกันครับที่
ใช่ครับหวัง
ขอบคุณไอเดียไลฟ์ครับ
ให้โอกาสเรามาครับ
เออหวังว่าครั้งหน้าเราจะไม่อยู่แค่หน้าฮอนะครับ
มากครับ
หวังว่าเราจะได้โชว์ในฮอ
คุณครับคุณพูดดี
เอาไป เอาไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้จะร้องหรือจะเต้นให้พี่ดูได้ไหม
ร้องก่อนแล้วกันร้องก่อน
ร้องหรือจะเต้นตรงนี้ได้เลย
ลอง
ต้องร้องแล้วเต้น
ได้ได้หมดเลยนะครับ
ไม่งั้นร้องแล้วเต้นตรงนี้เลยนะ
ได้หมดเลย
อ่าได้ครับผม
ได้ครับ
อ๋อตัว
โอเคได้ครับ
ได้ครับ
แล้วขอบคุณ
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณพี่ๆก่อน
พี่ๆทุกๆคนมากๆนะครับ
ไม่ไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
ฉะนั้นก็
เดี๋ยวจะเต้นโชว์
record
อ่าได้เลย
อ่าโอเค ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูไลฟ์ของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็
แล้วก็ขอบขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับ ที่เอ่อ
มาดูเลย
มา
มาฟังเราพูด
สัมภาษณ์พวกเราในวันนี้นะฮะ
ฟังเราพูดสามสิบนาที
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเคบ๊ายบา
โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันเด้อ
ย